คนเก่งจ๋า ทำไมไปนอนขาสั่นอยู่อย่างนั้นน่ะลูก หนูกลัวอะไรลูก ใครทำหนู โอ้ เมื่อกี้ตอนเช้าแม่ให้หนูกินข้าวอยู่ตรงนี้ แล้วหนูไปอยู่ตรงนู้นแสดงว่าต้องมีใครมาป่วนหนูใช่ไหม พี่ไข่หวานมาป่วนน้องเหรอ ใช่ไหม พี่ไข่หวานมาป่วนน้องใช่ไหม จะมาแย่งหม่ำมัมน้องใช่ไหมเนี่ย น้องกลัวเดี๋ยวน้อง กระดึบไปอยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหมน้องกลัวขาสั่นแล้วโอ้ลูกมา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 โอ้คนเก่งของแม่มา น้องคนเก่งของแม่โอ้น้องคนเก่งน้องคนเก่งอ่ะกินข้าวกินข้าว กินข้าวต่อนะแม่ดูแลอยู่ลูกอ่ะโทษทีเนาะแม่ก็ พาหนูกินข้าวเสร็จแม่ก็ไปดูแลน้องหมาต่อหนูกระดึบตัวออกมา หนูพยายามมาลูกเดี๋ยวแม่พาไปสนามหญ้าไปลูกคนเก่งโอ้คนเก่งของแม่ไปแม่พาไปนะไป แม่พาไปเนาะวันนี้วันที่29เดือนมีนาปี2566 19 วันแล้วนะกับน้องคนเก่ง <laughs> พาน้องคนเก่งมาอยู่สนามหญ้านะคะเมื่อเช้าทิ้งน้องไว้ในห้อง แล้วน้องก็น่าจะโดนพี่เขาไปก่อกวนน้องก็เลย กระดึบตัวหนีจากพี่เขาแล้วก็ไปนอนแอ้งแม้งอยู่ข้างในเนาะ อันนี้ก็พาน้องออกมาอยู่สนามหญ้าแล้ว คือช่วงเช้าจะให้น้องกินข้าวอยู่ในห้องของเขาก่อนนะคะเพื่อที่จะไม่มีใครรบกวนเขาแต่เผอิญไม่ได้ปิดกระดาษหน้าห้องเขาไว้ไงเพื่อที่จะบังไม่ให้พี่ๆเข้าไปเห็นตอนที่เขากินข้าวอยู่ <laughs> เพราะว่ารีบเอาข้าวให้น้องเสร็จก็ปิดไว้โดยที่ไม่ได้กั้นแบบทึบไว้ให้น้องไงไม่ให้พี่ๆเห็นก็รีบมาดูน้องหมาเพราะว่ามีน้องหมาเข้ามาอีกหนึ่งตัวในบ้านนะคะเพื่อที่จะ <laughs> ได้มาดูแลน้องหมาอีกตัวก็เลยห่วงน้องหมาเสร็จพอดูแลน้องหมาเสร็จก็เนี่ยค่ะมาดูน้องอีกทีหนึ่งก็ปรากฏว่าเจอน้องกระดึบอยู่ข้างในเพราะว่าขาสั่น <laughs> น้องคงกลัวพี่ๆเขาก่อกวนเนี่ยค่ะแล้วก็เลยย้ายน้องมาอยู่ที่สนามหญ้านะคะคือหลังจากน้องกินข้าวเสร็จทุกวันนะก็จะพาน้องย้ายมาอยู่สนามหญ้าในจุดนี้เพื่อที่จะให้น้องได้กินแมลงกินหญ้าตามพื้นดินแล้วก็ให้น้องหัดทรงตัวกระดึบตัวไปได้นะคะเนี่ยค่ะเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเดินได้สมบูรณ์แบบเหมือนปกตินะคะก็ยัง เดินได้ 2-3 ก้าวแล้วก็ล้มลงไปเป็นแบบนี้นะคะแต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีอยู่แล้วนะคะเขาทรงตัวได้นานแล้วก็ยังเนี่ยเห็นไหมเขาเริ่มกางเล็บเพื่อที่จะใช้เรี่ยวแรงของขาอีกข้างหนึ่งช่วยพยุงขาอีกข้างหนึ่ง แต่ก็ยังทำได้ไม่ตลอดรอดฝั่ง <laughs> กระดึบไปนิดนึงก้าวขาไป2ก้าวก็ล้มลงมาอย่างนี้เนาะ แต่ก็ถือว่าดีแล้วแหละเนาะใช่ไหมลูกลูกสู้อยู่แล้วใช่ไหมคะแม่ก็จะดูแลหนูอย่างเต็มที่อยู่แล้วไม่ทิ้งไม่ขว้างหนูเนาะ เราจะดูแลกันไปจนกระทั่งหนูหายนะลูกนะให้หนูแข็งแรง อ่ะกินหญ้าไปนะลูกนะ ตอนนี้จะปล่อยเขากินหญ้าก่อนแล้วเดี๋ยวจับเขาทรงตัวอีกทีนึงช่วยนะคะอ๋อแม่ช่วยหนูก่อน แม่ช่วยอ่ะลูกอ่ะ ยืนพิงไว้ค่ะ พิงไว้นะคะ ข้าวไม่กินแล้วใช่ไหมเดี๋ยวแม่กินเดี๋ยวแม่เก็บไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมากินเนาะแล้วหนูก็ไปกินหญ้าแม่เก็บไว้ใน กระถางก่อนกระถางนี้จะตั้งไว้ประจำเลยนะคะเพื่อที่จะไว้ให้น้องพิงนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะขยับไปในจุดที่เขาอยากจะไป แต่ว่าบางทีเขาก็ไปของเขาเองเขาก็จะกิ้งกิ้งกิ้งไปถึงตรงนู้นนะคะมุมนู้น ก็จะมีแบบชื้นๆแล้วก็มีก้อนหินแต่ว่าถ้าเกิดช่วงเที่ยงนะคะตรงนั้นก็จะร่มก็จะพาน้องไปพิงกระถางไว้แถวนั้นเขาจะได้ไอเย็นจากกระถางนะคะแล้วก็ตัวดินแฉะๆก็จะมีพวกแมลงอะไรอยู่เขาก็จะสามารถคุ้ยเขี่ยกินได้นี่เห็นไหมคะเขาทรงตัวอ้าวแอ้งแมงไปอีกแล้วลูก พยายามลูกกำลังพยายามใช่ไหมคะมาแม่ช่วยค่ะโอ้ลูกพยายาม ลูกพยายามลูกจะไปทางอื่นใช่ไหมบางทีเขาก็จะเบื่อนะอยู่ในจุดเดียวก็จะขยับเข้าไปเรื่อยลูก ลูกไปตรงนี้ดูซิว่าลูกจะอยู่ได้ไหมคะไหนแม่ทรงตัวให้หนูลูก หนูช่วยด้วยหนูช่วยด้วยอีกแรงเนี่ย ทรงตัวไว้นะคะคนเก่ง คนเก่งคนเก่งไหนดูซิดูซิ ไหนหนูลองทำสิคะ ไหนหนู มันหนักข้างไหนลูก <laughs> คือข้างขวาของเขาไม่แข็งแรงไงคือข้างขวาที่ว่าหักเนี่ยค่ะ เขาจะก็เลยจะเอียงลงไปทางด้านขวา ลูก เดินต่อใช่ไหมคะหนูจะไปทางไหนคะลูก จะไปทางไหนคะ ไปทางไหนหนูจะไปทางไหนลูก ไปทางไหนดีลูก ไปตรงชื้นๆก็ได้ปะเผื่อมีแมลงแม่วางไว้ตรงนี้นะคะดูซิหนูตรงดินแฉะๆมีแมลงไหมลูกเดี๋ยวแม่เอากระถางมาให้หนูพิงเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะลูก อึ๊บแม่จับกระถางมา อ๋อหนูกินตรงนี้ได้แม่พิงไว้นะคะแม่พิงหนูไว้ลูก โอเคเก่งมากลูก เดี๋ยวแม่จะพาไปกินผักมันจะมีผัก เขาเรียกผัก กระสัง น้องกินได้แล้วก็มีต้น เป็นบุษบาพารวยหรือว่าเป็นอ่อมแซบก็เป็นพืชสมุนไพรน้องก็กินได้นะคะ มีดอกด้วยน้องกินได้นี่ ค่ะเขาทรงตัวทรงตัว ทรงตัวทรงตัวเดิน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 อย่าล้มนะลูกอย่าล้มนะลูกเก่งขึ้นเยอะแล้วลูก อย่าล้มนะคะลูกโอ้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 เก่งลูกเก่ง <laughs> ห้ามหนูไม่ได้เนาะเพราะว่าหนูยังไม่แข็งแรงห้ามล้มไม่ห้ามไม่ได้อะแม่หนูยังไม่แข็งแรงแม่เข้าใจลูกเห็นไหมได้ไปกิน พืชผักเนาะเป็นหญ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นต้นวัชพืช ดูสิ ลองดูว่าให้เขาช่วยเหลือตัวเอง